ดูทางด้านของพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเชียงใหม่นะครับได้มีการจัดงานวันผู้สูงอายุในรูปแบบ New Normal กันครับ ที่บุญถาวรสาขาเชียงใหม่อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่นายศักดิ์ชัยคุณานุวัฒน์ชัยเดชรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เปิดงานวันผู้สูงอายุจังหวัดเชียงใหม่เพื่อส่งเสริมและสร้างความตระหนักถึงคุณค่าของผู้สูงอายุโดยนางจิราพรชาวประยูนยามาโมโตพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเชียงใหม่กล่าวว่าประเทศไทยได้เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุโดยสมบูรณ์ในปี 2564 คิดเป็นอัตรา20%ของประชากรเชียงใหม่มีประชากรผู้สูงอายุกว่า 370,000 คนคิดเป็น21.19% เป็นอันดับ 3 ของประเทศโดยได้พัฒนาศักยภาพในทุกมิติรองรับสังคมผู้สูงอายุและพร้อมส่งเสริมให้หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนชมรมผู้สูงอายุร่วมสร้างสังคมผู้สูงอายุให้มีคุณภาพ
ซึ่งปีนี้ค่ะก็ได้มีการจัดงานในรูปแบบของ New Normal ผ่านการถ่ายทอดสดทางเพจ Facebook CSR เชียงใหม่สายใยบุญ และเพจสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อให้ผู้สูงอายุพื้นที่อำเภออื่นๆ สามารถติดตามรับชมการถ่ายทอดสดกิจกรรมไปได้พร้อมกันค่ะ